ก็สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอไปด้วยครับ วันนี้อยู่ใน skibi defense กันนะครับ โอเคครับ มาเราจะมาเล่นด่าน nightmare วันนี้ผมเล่นด่าน nightmare ด่านที่หนึ่งแล้วนะ ผมจะมาใช้ golden ใช้ทองกันนะครับ มาใช้ที่หนึ่งก็คือดีเจ แล้วก็อัพเกตซิติเกอร์แมนแล้วก็ฟาร์มทีเจนคอกคอกกูเมนแล้วก็โคโจมันบอกโคโจไว้ แกออกไป บอกโคโจไว้แล้วพี่จะทำยังไงครับ อืม อ๋อ ด่านที่ผมจะมาเล่นคือด่านด่านที่สามครับสามสองหนึ่งผมจะบาร์กิ้งโชว์ <laughs> โอเคครับ โอเคขอไว้ด้วยเพราะผมขาม <laughs> ก็ให้ติดดีตลกไปหน่อย โอเคครับ มา ผมจะมาสอนใช้ร่างทองกันนะครับ ชุบทองมา พี่ครับชุบทองทางอย่างครับคือให้คือให้คือให้เราไปเปิดที่โซครับ คือเป็นหินหินม่วง คือฟาร์มมันจะเป็นตัวแบบ common ครับ เป็นตัวธรรมดาแหละ โอเคครับ แล้วก็อันนี้ครับ ผมก็จะมีตัวนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมใช้ร่างทองแล้ว คือฟาร์มอัพเต็มไปเลย ให้ให้อัพเต็มไปเลยครับ ผมบอกไปกี่ครั้งกี่ทีต้องจำด้วย ถ้าไม่จำก็ แล้วแต่คุณนะครับ <laughs> และคือขาดไม่ได้คืออเมริกา fuck yeah คือเลยเรียกว่าลุงลุงคาเบล่าก็ได้จะเรียกอเมริกาคาเบล่าไหมนะครับ โอเค อันนี้อัพให้ speed กับอัพตังแล้วก็คูและลดราคาอัพตังครับ โอเค มา แล้วก็ อืมขาดตัวอะไรสักบ้างไม่มี โอเค และดีเจเหมือนเดิมครับ ถ้าคุณจะเอาราคาอัพ speed ก็ได้แล้วแต่คุณครับ แต่ก็ไม่อัพไม่แนะนำอัพราคาดีกว่าครับไอนี้ไม่ต้องอัพครับ เพราะว่ามันการร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสตาร์ท ถ้าการเก้าเก้าว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันการแบบอวตารครับ และก็ตัวนี้คือวงดีเจครับ พี่ครับพี่ครับห้ามไม่ต้องเอาวงดีเจไปครับ คือวงดีเจนั้นมีความสามารถคือ buff เงินครับ buff เงินให้ตกฟาร์มได้ มันจะได้เยอะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค และคือเหมือนเดิมครับ ไม่ได้อัพเลยครับ แต่ผมอ่ะมา ผมมีแค่หนึ่งแสนนะอัพไว้อัพไม่อัพดีกว่า เดี๋ยวผมเอาเอาเอาไว้วันหลังก่อน โอเคครับ ไม่ได้อัพโอเค และตัวและตัวและคือและขอตัวล่างคือข้อมูลไม่ครับไม่ต้องเอาครับมันใช้เงินนาฬิกาเปลือง ร้านข้าวแมนพี่จะซื้อไหมก็ อืม อืม ซื้อดีกว่า เออว่าหนุ่มว่าพี่ไม่ต้องซื้อโอเค เรามีเรามีคอมเมนต์แล้วเอามา slow ได้ครับด่านที่สามแต่ถ้าผมไม่เอาคอมเมนต์ล่ะแล้วผมจะเอารัดอ่ะ โอเคผมจะเอารัดแล้วผมซื้อมาแล้วแล้วไม่ได้อัพด้วยมันใช้เงินใช้เงินซีซีครับเงินนาฬิกาและก็ Titan ที วี Man หรือคนเรียกว่ากอลลี่ครับถ้าใน Tower Defense แต่ถ้าเป็นในสิบเด็กเขาเรียกว่าอัปเกรด Cinema ที วี แล้วแมนโอเค แต่ผมจะเรียกว่า ที วี Man ดีกว่าถ้าเป็น Cinema มันต้องใส่ลำโพงด้วยโอเคครับเราต้องอัพเป็นน้ำแม่ครับอัพตามไปเลยให้ลิ้นมันแรงๆโอเคเราจะมาเล่นด่านที่ว่า nightmare ด่านที่สามกันนะครับ คือมาดูด่านที่สาม แล้วก็เริ่มกันเลย let's go
โอเคเข้า game มาแล้วค่ะโอเคมาแล้วมา มาเหมือนเดิมจะมาสอนวางฟาร์ม นี่คือร่างผู้เล่นนะถ้าอยากดูร่างผู้เล่นต้องไปอยู่เคเดียนคาแดละคือผ่านผ่านดาดาดาที่สี่ได้แม่การศึกษาโคตรดังและที่แม่ใช้ไม่ใช่ร่างทอง แค่ซื้อร่างทองมาเลยก็ไม่โชว์เอฟเฟกต์ค่ะเพราะว่า ไปเอฟเฟกต์ไว้ อ๋อ แต่เอฟเฟกต์อะ ไม่ใช่เนี่ย ให้ปรับภาพค่ะโอเค ช่างเถอะไม่เป็นไรหรอกมั้ง และแล้วก็เหมือนเดิมก็คือวางฟาร์มไปก่อน แต่นี่คือภาพภาพภาพไม่หล่นนะ คือไม่ได้เห็นร่างฟอร์มก็ขอไว้ด้วยนะคะขอไว้ด้วยนะคะ โอเคแล้วก็วางอเมริกาก่อนนะวางฟาร์มเสร็จกว่าสองจะแล้ววางอเมริกา แต่ skip เลยค่ะโอเค ลืมบนลืมบน auto ไม่เป็นไรก็ขาดทุนนิดหน่อย แคปเร่งวิดีโอแล้วค่ะเพราะว่า คือไม่ speed หน่อยเพราะว่ามันแค่ทดสอบก็ใช้อยู่แล้ว โอเค อเมริกาพอคาเมล่ามันเนื้อโหดสุดแล้วเออเรียกดูของดูคาเมล่าได้ ติดแล้วอเมริกาปาเกีย โอเค แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คือมันจะยากกับโอไดแมนสำหรับผู้ที่ไม่มีตัวผลหัวถ้าใครมีอเมริกาว่าชุ่มดีถ้าไม่มีก็ไปซื้ออาร์อัพหกวันลงปะ ไปแล้วก็ auto up เลยค่ะเพราะว่าเราจะไม่กินนั้น อีกค่ะอีกค่ะเพราะว่าโกเด้นมัน ถามแน่นะคะคือโกเด้นนั้นมันคนละมากคือมันคือถ้าเราไม่ได้โกเด้นมันจะได้เรื่องเงินคูณสอง จากสองร้อยเจ็ดสิบกลายเป็น เออ ลืมปั๊บได้เท่าไหร่ เกือบสามร้อยค่ะกว่าเกือบสามร้อยแหละเกือบสามร้อยหกน่าจะสามร้อยหกสิบสี่แล้ววน auto up เลย เที่ยงคือให้พันแปดน่าจะให้สองพันค่ะเพราะว่าเป็นตัวที่ร่างทองนั้นต้องมีตลอด ถ้าจะได้ nightmare แบบชิวๆโอเคแล้วก็ได้รอฟังเรียบร้อยแล้วก็คือได้เงินไวขึ้นค่ะเพราะมันจะได้เรียกสองพัน แต่นะครับต้องวางวงดีเจแต่ก็เสียคือมันใหญ่หน่อย โอเคเรียบร้อยแล้วก็อัพ auto อัพเลยค่ะ โอเคครับสองพันหก ก็บวกโบนัสอีกสองพันหกก็ได้น่าจะน่าจะสิบพันนะคะ ถ้าบวกโบนัสวงมีเจเข้าไปก็น่าจะเยอะหน่อย โอเคก็คือชีราคาเพราะว่าเรามีอเมริกาตัวเดียวและหกพันนะโอ้โหพูดเยอะ โอเคครับแต่ก็เหมือนเดิม อะไรวงวีเจก็เอาสกิลเจมาเลย กูเลือกไม่ใช่ก็ได้แต่ผมจะใช้เพราะว่าเราจะเอามาลด ลดราคานะครับอัพ อัพเกรดสติ๊กเกอร์แล้วเพราะว่าปูนี้ ราคาโคตรแพง เอ๊ะ อเมริกาทำอยู่ เรียบร้อย ได้เงินมาแล้วก็ รีบวางมาอัพทายประชิดมากเลยตรงหน้า เอ๊ะต่อ อัพไปเลยอัพด้วยเจ็ดตังค์แล้วก็อัพวงเงินต่อแล้วค่ะ โอ้มันจะได้เงิน อันนี้คือได้เงินเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าได้เงินห้าห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากสองพันหกร้อยน่าจะเป็นหมื่นนะคะโคตรกรอ คุยกับใจร่างทองแล้วค่ะ ขอไม่รู้เลยว่าถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้ยินเสียงเกมบอกมาด้วยค่ะเพราะว่าผมต้องใช้นั่นอีกไอ้นี่ เชีย คิดมันบั๊กแหละ ดูเล่นเงินมันเป็นหมื่นนะโอเค ตาก็วาง เอาเกตสติ๊กเกอร์ใหม่เลยค่ะ แต่ถ้าอยากไอ้ถ้าอยากไปฟาร์มรวมกันจริงก็วางตรงนี้มันเลย โอ้ตรงนี้ก็ข้างนึงค่ะคือแต่ละคือค่าวางคือราคาสองหมื่นนะ ค่าวางสี่หมื่นค่ะ เมื่อก่อนน่าจะน่าน่าจะสามหมื่นห้าค่ะแต่ ต่อแสนห้าแล้วค่ะแต่มันโดนเนื้อเป็นสี่แสนห้าคือก็วางเอาเกมนะคะ อเมริกาถ้าไม่ไหวก็เหมือนเดิมเราก็วาง วางลาดเพาะพบมาแล้วค่ะแล้วก็วางอเมริกา ช่วยกันช่วยกันฟาร์ม โอเค โอเคแล้วก็ auto เอาไปเลย ช่วยยิงแล้วช่วยปาเออ โอเค ลากพวกมันนะมันก็สามารถอะไรบอกเรา เออก็งงพวกผมไม่ได้ใช้ อ๋อเข้าใจแล้วเป็นวงเอลอี สิบห้านาที โอเคครับคือมันจะคูลดาวน์ผู้ที่อยู่ใกล้ๆอะเป็นวง คืออาร์ซีเนี่ยไปเป็นแบบเนี้ยคือเล่นสปีดนะคะ โอเคครับตึงๆแล้วก็ตึงๆเพราะว่าด่านนี้ก็nightmare ก็ยากอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีคูดิ้งก็ไปดูคลิปเก่าไปได้ค่ะเพราะว่าผมก็สอบไปแล้วกับเรื่องประมาณไหนเนี่ย เพราะว่าเราต้องใช้แทนทีวีแมนด้วย ต้องมีน้ำเมจในก็อัพตัวอื่นจะได้ตังค์เลยค่ะเพราะว่าเราจะได้ ราคาสูงของ อัปเกรดให้อัปเกรดเกอร์แมนค่ะก็โอเค วางได้แล้วครับโอ้ยวางเรียบร้อยแล้วมาลองว่า รัด รัดของแมนมันร้อยได้กี่ตัววางได้สามตัวค่ะ เทบอกไว้ด้วยว่าถ้าร้อยยี่สิบกี่ห่อไว้ด้วยค่ะ เทสามตัว เล่นบูทเงินและเหมือนเดิม คือเสียงมันจะบั๊กหน่อยค่ะเพราะว่าเสียงจะบั๊กหน่อย แต่หนึ่งอะไรก็อัพไปเลยอัพเป็นเลเวล โอเคแล้วราคาจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสองล้านครับแต่ถ้าเราไม่อัพราคา ก็เหลือตั้งเป็นสิบล้านนะคะ เมื่อก่อนมันโดน nerf หนักครับเพราะว่าลูกกล่องมันถ้าเป็นบล็อกนี้เข้าไปน่าจะเหลือ น่าน่าน่าจะเหลือหนึ่งล้านแหละค่ะแต่ที่มันเหลือสองเก้าล้าน อัพแพงคือโดน nerf หนักและอัพเลยค่ะ แค่สองล้านอัพไปแล้ว คือมันจะเรียกไอ้ท่านติดเรื่องใหม่ค่ะ โอเคเรียกมาช่วยแล้วค่ะ โอเค ถ้าเสียงเจงออกไปด้วยนะคะ และคือมองว่าจะปวดตาค่ะ โอเคชิวๆค่ะ และ หน้าเข้ามาแล้วหนูก็มากคือถ้าล้างวางแล้วมันจะไม่เหมือนตัวชื่อ เยื่อครับเสี้ยวเวลา แต่มันจะเป็นตัวครึ่งเวลาค่ะโอเค โอเคแต่ถ้ามันเรียบร้อย พอเสียงลอยแล้วถ้าสร้างเสียงในตัวละครมันจะดังหน่อย แต่ว่าเสียงได้ค่ะ โอเค และนั่นแค่นี้แหละ เสียงดังเกินนะเดี๋ยวเขาว่าเรา <laughs> ขอไปด้วยค่ะ โอเคแล้วชิวๆแล้ว แต่ละ แต่ตัดกูมาแล้วหนูก็ต้องมาคือมันก็เป็นตัวที่แบบว่าเล่นเล่นอยู่เนี่ยเล่นเหมือนเนี่ย ถ้าเล่นก็ถ้าติดแบบตัวเล่นว่ะสิบห้าสิบห้าแม่งตีรัวๆเป็นลูกแฟนเนี่ย เออมีแม่ตายแล้วนี่มั้งอันนี้คือเขามันบาค่ะดูมันบาค่ะ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย ซื้อเนี่ยมันก็ไม่นี่แหละค่ะบอกไว้ด้วยค่ะเออ พอแล้ว แล้วเราจะไปติดเชื้อที่มันตกจุดศูนย์อะค่ะเพราะว่ามันจะเสร็จถ่ายทายมาตามตาม ตามเลือด เลือดเท่าไหร่น่าจะสิบ เปลี่ยนละ สิบล้านแล้วค่ะเพราะว่าเรื่องน่าจะเยอะ และก็คือเมียก็คือพูดเยอะแต่ผมไม่อ่านนะโอเค ก็แต่ที่สิบเก้าวันจริงๆค่ะ ตัวและถ้ามันต้องแบก เรียบร้อยโอเคนะถ้าได้เงินเยอะเต็มตัววางที่ พี่ทีวีได้เลยค่ะคือคนเรียกว่าพี่ใหญ่ โอเค วางตรงนี้ที่วางตรงนี้เลย สักสีดำต่อตัว เรียบร้อย โอเคแล้วก็คุมแม่ทีวีไปเลยค่ะแต่คุณได้ปรับเป็น Y ครับ โอเคแล้วก็กด C แล้วก็คือ ออนทิ้งออกเพราะว่าตอนนั้น ปรับให้ไททันทีวีไปแล้วให้เป็นเอาแบบ จอไฟอะค่ะ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีอะไรขึ้นค่ะเพราะว่า ส่วนใหญ่ว่าเขาไม่คุณวันหลักแต่คุณปุ๊บเองค่ะ โอเค ตึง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  โอเคผมจะเล่นงูอยู่แล้วค่ะเพราะว่า คลิปมันยาวเกินพอก็เล่นเวลาเล่น
You should take a look inside. You should tear apart my mind.
โอเคก็จบไปแล้วค่ะกับ skibi defense เรามาผ่านได้ด่านตั้งแต่ที่สาม nightmare ครับใช่ตัวกูเล่นทองกันนะขอขอฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะนี้เราไว้ก็ติดค่ะ